ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะทำ challenge ที่ยากที่สุดในโลก และไม่มีใครเคยทำสำเร็จมาก่อน โดยการลงโหมด Nightmare ใช้ unit ระดับ basic อย่างเดียวเท่านั้น ผมจะทำได้หรือเปล่ามาดูกันครับ Camera Woman กับ Speaker Man ครับ นักวิทยาศาสตร์ไม่ต้องเนื่องจากว่านักวิทยาศาสตร์เป็น exclusive นะครับทุกคนระดับ basic ก็จะมีแค่ 2 ตัวนี้นะครับ ผมจะวาง unit Speaker Man ไว้ประมาณตรงนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้ จากนั้นตามด้วย Camera Woman ตรงนี้เลยครับผม โอเค เรามาลุ้นไปมาพร้อมกันนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ยบอกเลยว่าต่ำเตี้ยเลียดินมาก นอกจาก damage แล้วก็ยังรวมถึงรัศมีแล้วก็ cooldown อีกด้วยนะครับ จะผ่านไหมเนี่ย สู้เขา Speaker Man oh my god Speaker Man สกิดครับผมทุกคน wave แรกผ่านไปไม่เป็นไรเรายังชิวๆกันอยู่ครับ เนื่องจากว่าเจ้าพวก toilet พวกนี้ damage มันน้อยนิดไม่อาจพิชิตฐานของเราได้ครับผม แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับผมถ้าหลุดไปเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมจะกด skip wave เลยก็แล้วกันครับ จากนั้นทำการอัปเกรด Camera Woman ไปก่อน Camera Woman อัพไม่ได้เงินขาด 20 ครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรง damage ครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรง cooldown ครับผม cooldown นานไปนิดนึง 3 วิครับทุกคน หลุด wave ที่ 2 ครับ ไม่เป็นไรฐานเรายังไม่แตกหรอกมั้ง skip wave และอัปเกรด Camera Woman ครับทุกคนโอเค เงินพอสักทีนะครับผม ตอนนี้ cooldown 2 วิครับ อัปเกรดอีกขั้นหนึ่งก็จะเหลือ cooldown 1 วิครับผม cooldown 1 วิเนี่ยโอเคเลยนะครับ ผมคิดว่าเราเน้นไปที่ Camera Woman กันก่อนแล้วกันในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าเจ้า Speaker Man แขนสั้นไปนิดนึงครับผมปัญหามันไม่ได้อยู่ตรง cooldown เลยสำหรับ Speaker Man เนี่ย ปัญหามันอยู่ตรง damage กับรัศมีครับ damage กับรัศมีน้อยเกินไปนะครับทุกคน โอ้โห หลุด wave ที่ 3 ครับผม wave ที่ 2 ยังไม่ได้เข้าเลย wave ที่ 3 ตามมาแล้วนะครับ ผ่านไหมเนี่ย ไม่นะ Toilet City สู้เขา โอ้โห damage ตัวละ 20 ครับผมทุกคนได้อยู่นะครับ ฐานยังไม่แตก ใช่ไหม ผมว่าไม่เหลือครับทุกคนโอเค ฐานแตกเอาใหม่ วางตำแหน่ง unit ผิดชีวิตเปลี่ยนเมื่อกี้ผิดแผนไปนิดนึงครับผมทุกคนเนื่องจากว่าตื่นเต้นนะครับ มารอบนี้เรามาเริ่มกันใหม่ครับ ผมจะวางเจ้า Speaker Man ไปก่อนครับผมโดยการวางตรงตำแหน่งนี้นะครับทุกคนจากนั้นกด skip wave ครับผม อีกเรื่องหนึ่งเลยห้ามลืมอย่างเด็ดขาดครับ โดยเฉพาะ unit ที่มีพลังการโจมตีหรือว่า damage น้อยๆแบบนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องของการ control เป้าหมายหรือว่า target ตรงนี้นะครับทุกคนเราจำเป็นอย่างยิ่งครับผมที่จะต้องตั้งค่านะครับหรือว่าเปลี่ยนให้เป็นการโจมตีแบบว่าตีตัวที่มี HP น้อยที่สุด หรือว่าใกล้ตายแล้วตัวที่อ่อนแอที่สุดครับแบบนี้ หรือว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ มันมีหลายแบบก็ลองเลือกกันดูครับ อันเนี้ยจำเป็นที่จะต้อง control เราจะไม่ปล่อยผ่านไปแบบเฉยๆเหมือนกับทุกครั้งที่เราเคยเล่นกันนะครับ เพราะว่า unit ตัวนี้พลังน้อยมากๆครับทุกคนเป็นระดับ basic เริ่มต้นเลยนะครับ กด skip wave มาจากนั้นกดอัปเกรดไปครับผมบอกเลยว่ารอบนี้ผ่านแน่นอนครับ ตัวเดียวอยู่เป็นไง เป็นไงครับผม wave แรกเนี่ยปล่อยผ่านไปนะครับรอดทุกตัวแต่ว่า wave ที่ 2 นี้บอกเลยว่าไม่มีตัวไหนรอดน้ำมือของสปิเกอร์แมนเราไปได้อย่างแน่นอนครับ เก็บหมดครับผมเก็บหมดไม่มีตัวไหนรอดครับทุกคนเดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้ max ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเลือกอีกตัวหนึ่งออกมาใช้งานนะครับผมเป็นเจ้า Camerawoman ครับผมจะวางไว้ตรงนี้ครับทุกคนถ้าผมสามารถผ่านโหมด Nightmare ได้โดยการใช้แค่ระดับ basic 2 ตัวนี้โอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรโหดเลยนะครับทุกคนแต่ผมคิดว่าผ่าน wave ที่ 10 ได้เนี่ยก็โคตรคนแล้วนะครับ ปกติเนี่ยระดับ Epic ก็ว่ายากแล้วนะครับอันนี้ระดับ basic ครับผมบ้าไปแล้วครับทุกคนโอเคกด skip wave จากนั้นอัปเกรดไปอีกอัปเกรด max แล้วนะครับผมอันนี้อัปเกรด max แล้วนะครับ damage 100รัศมี 10 cooldown 0.5 วิครับถัดมาคือการวาง Camerawoman เอาไว้ตรงนี้ครับทิ้งระยะห่างกันนิดนึงครับผม Gadget Toilet หลุดมา 5 ตัวครับผมทุกคน wave ที่แล้ว 2 ตัวตรงนี้ยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ HP Toilet City เรา 190 กันได้อยู่หรือเปล่าโอ้โห เรียบร้อย 3 ตัวนี้ไม่ไหวอะทุกคน ผมว่าระดับ basic เนี่ยไม่สามารถผ่านถึง wave ที่ 5 ได้นะครับเพื่อนๆคนไหนผ่าน wave ที่ 5 ได้ลองคอมเมนต์บอกผมทีครับโดยการใช้แค่ 2 ตัวนี้นะครับผม Nightmare อาจจะโหดเกินไปสำหรับระดับ basic Insane ล่ะครับเพื่อนๆว่าผมไหวไหมลองไปดูกันสักหน่อยกันแล้วกันเนาะเปิดเกมมาด้วยการวาง Camerawoman เอาไว้ตรงนี้ครับผมทุกคนโอเค วางไป 2 ตัวเลยนะครับ 2 ตัวแบบนี้ เอาอยู่หรือเปล่ากด skip wave มาครับผมสามารถอยู่มาได้จนถึง wave ที่ 7 ในโหมด Insane แล้วนะครับแต่ว่า Toilet City ของเรา HP บอกว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้ครับผมใกล้ระเบิดเต็มทีแล้วพยายามครับอย่าให้หลุดครับถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งหลุดไปได้ต่อจากนี้ผมคิดว่าฐานเราแตกอย่างแน่นอนครับผมโดยเฉพาะเจ้า DJ Toilet เนี่ยห้ามไม่หลุดเลยเจ้านี่มันถึกนะครับทุกคน คงเงินอัปเกรดไม่พอ ขาดอีก100หลุดเปล่าโอ้ไม่นะหลุดมาตัวหนึ่ง เรียบร้อย ฐานแตกครับทุกคนเราไม่สามารถผ่านได้ครับแม้จะเป็นในโหมด Insane ก็ตามครับสำหรับระดับ basic เรามาดูโหมด hard กันบ้างครับผมว่า unit ระดับ basic จะสามารถพิชิตโหมด hard ได้หรือเปล่าครับผมจะวาง unit เอาไว้ในช่วงตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าช่วงตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงช่องแคบมากที่สุดในโหมด hard ตรงนี้กับตรงนี้มันจะกว้างเกินไปครับผมจริงๆก็ไม่ได้กว้างเกินไปอะไรขนาดนั้นนะครับปัญหาหลักๆเลยคือ unit ระดับ basic เนี่ยขอบเขตหรือว่ารัศมีการโจมตีมันแคบครับทุกคนผมจะวางเจ้าสปิเกอร์แมนไว้ตรงนี้นะครับผมจากนั้นตามด้วย Camerawoman วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันดักไว้กรณีที่มีมอนตัวไหนหลุดมาเราจะได้จัดการได้ครับโอเค คิดว่าน่าจะผ่านอยู่นะครับในโหมด hard เนี่ยไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะ wave แรกหลุด 1 ตัวครับทำผลงานได้ดีมาก Camerawoman กับ Speakerman wave ที่ 7 ไม่รอดครับผมโหมด hard easy อะมาดูซิว่าจะผ่านไหมถ้าไม่ผ่านนี่ผมว่าปัญหาไม่ได้เป็นที่ unit แล้วนะครับ น่าจะเป็นที่คนเล่นครับผมทุกคนต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับ โอเค มาผมจะวางเจ้า Speakerman ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ดีไหมนะ ตรงนี้ก็แล้วกัน จากนั้นกด skip เลยครับผม auto skip รัวๆในโหมด easy ไม่น่าจะเป็นปัญหาหลักหรือว่าเป็นก็ไม่รู้นะ บอสบอสบอสไม่นะ บอส จัดการบอสได้หรือเปล่า โอเคโอ้โหทุกคนครับ แสดงว่าระดับ basic นี่คือผ่านได้แค่ easy ครับผมไป hard ก็ไม่ผ่านนะครับ และจะทำ challenge ผ่านโหมด nightmare ครับผม ใครใช้ระดับ basic 2ตัวนี้ผ่านโหมด nightmare ได้ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยครับ